โอ้ไม่ เปลี่ยนหน้าปกแล้วล่ะเนี่ย ว่าจะให้เป็นสีดำดีอยู่แล้วทำไม ทำไมต้องเป็นสีฟ้าด้วย ก็อย่างที่เห็นนะครับว่า Roblox ตอนนี้ได้เปลี่ยนโลโก้แล้วนะครับ เปลี่ยนตั้งแต่ไอเว็บตอนนั้นแล้ว วันนี้เราจะมาเริ่มต้นจุดเริ่มต้นของบอก เอออันข้าวโพดแมนว่าเขาเกิดมาอย่างไร ไรเป็นอมตะได้ไง โอเคอย่างนี้นะครับโอเคไปเราไปเริ่มกันเลย เขาเกิดบอกตอนแรกนั้นบอก เออข้าวโพดแมนนั้นเขายังไม่เป็นอมตะเพราะว่าพ่อแม่เขาก็เป็นอมตะอยู่แล้ว แล้วตั้งมาตั้งแต่เกิดนะ ซึ่งพ่อของ ข้าวโพดแมนนั้นไม่ค่อยจะสนใจ สนใจ คืออะไรวะสนใจ ใครครอบครัวมากเท่าไหร่เพราะว่าพ่อบักข้าวโพดแมนนั้นติดเหล้ามากๆก็นั่นก็เป็นเหตุผลที่ให้ พ่อของปกข้าวโพดแมนนั้นเออ โอ้วันนี้ โอ้เราโคตรอร่อยเลยว้าย ตีลัก เออ เด็กวัวติดกินแล้วดีสนใจลุงมั้ง ใช่ครับ ไม่อ่ะ อืม ไร ส่วนบกข้าวโพดแมนนั้นก็อยากไปเล่นกับเพื่อนมากๆเขาก็เลยเออเอาฟุตบอลมา เพราะชุดก็เก่งตามฟุตบอลอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ นี่ไง โอ้โหโคตรใหญ่เลยโคตรใหญ่ แต่แม่ของบอก ข้าวโพดแม่นั้นก็ไม่ให้เล่นเพราะเองเด็ดเกินไป ซึ่งบอกฟักทองแม่นั้นเพราะว่าเขาชอบเตะแบบเตะแรงมากๆจนขาเจ็บมาหลายครั้งนะเออขาตื้อ เออ จนให้แม่นั้นหงุดโคตรหงุดหงิดดูดูพันตรงหัวเขา เฮ้ยไอ้บ้าเอ้ยทำไมแกต้องมาทำอย่างนี้ด้วยขอตีตูดหน่อยเออเออ เออเออตองกลางเงี้ยงาเงี้ยงาเงี้ย เพราะว่าในอดีตนั้นพ่อโคตรชอบติดเหล้ามากๆจนติดเหล้าอย่างเงี้ยพ่อของบักฟักทองไงเนี่ย อืมโคตรอร่อย โคตรอร่อย โคตรอร่อยเลยโว้ยโคตรอร่อย โคตรอร่อยเลยอ่ะ แล้วก็เอา เมียน้อยมาอยู่ด้วยนะทำไมเทียนอันนี้มันดำ จนกระทั่งวันหนึ่ง ตอนที่จนกระทั่งวันหนึ่งตอนที่เขาอายุสิบกว่าแล้วกำลังจะออกไปเล่น อ๋อ เขาก็โดนไฟไหม้แต่ก็มียารักษาอันนึงที่ให้เขานั้น นั้นไม่สามารถทนไฟได้แต่ก็เลือดมากัดขาของเขาที่หัก ซึ่งเขาตัดสินใจว่าจะออกจากบ้านนับตั้งแต่ต้นเป็นมาอะไรนับต้นแต่มา เขาก็ค่อยๆคลานไปก็โดนแม่ลากมาอีกเออไปคิดตุชีวิตจูมันลันทดจากว่าบอกข้าวโพดแมนบอก แล้วตอนนั้นเขาก็ได้เจอยาสีเขียวซึ่งมันเขียนว่า healing เขาก็จับมา แล้วก็เอามาฉีดใส่ตัว ทำให้เขานั้นหายดีเลย และตอนนั้นเขาก็ได้รู้จักว่ายาคืออะไร แล้วเขาก็ขว้างทิ้งแล้วเขาก็มีความสนใจในยาเป็นพิเศษเขาก็ได้ เออหันหลัง และบอกข้าวโพดแม่นั้นก็ขอเออโอยโอยก็ได้ ขอพ่อไปซื้อยามาหน่อยเพราะว่าเขาติด ยามากหมายถึงยาฉีดนะไม่ใช่ยา ไม่พูดละกันเอาเป็นว่าเป็นยาเม็ดสีชมพูนั่นน่ะที่กินแล้ว มันก็จะบ้าข้างอ่ะอันนั้นเราขอไม่พูดละกัน โอเค แล้วพ่อเขาก็ได้ได้ได้เอาไปกินต่อ อะไรเอาไปกินอะไรเอาไปฉีดดิ ซึ่งไอ้เจ้าแล้วข้าวโพดแม่ก็โดนแม่ด่าเพราะว่าจะซื้ออะไรมาเยอะแยะของเล่นเนี่ย แล้วเขาก็บอกมันไม่ใช่ของเล่นครับแม่ อ้าวไม่ใช่เดี๋ยวหยิบอันนี้แล้วเขาก็หยิบยานี้มาปา ก็ไม่เกิดอะไรขึ้น แล้วแม่ก็ยิ่งด่าคำไปเรื่อยๆจนกระทั่งบอกเอาแบตตัวหมดแล้ว บอกฟักทองแม่นั้น ก็ได้ฉีดยา อมตะ และพลังของเขาก็เยอะจนเกินพ่อกับแม่เขา เอ๊ะนี่คือยาอะไรเนี่ย โอ้ยอย่ามาทำมันนี้นะเว้ยโอ้สกปรกว่ะเอ๊ะทำไมอ่ะโอ้ย พอฉีดอันนี้เป็นอันสุดท้ายแล้วผมก็จะเอาไปทิ้ง ตรงแล้วบังเอิญฉีดตรงหัวซึ่งถ้าฉีดตรงหัวพลังมันจะโคตรเยอะ เอ๊ะ แล้วก็โดนแม่ด่าแล้วบอกฟักทองแมนก็โดน โดนเอาแม่ตีแล้วก็ แล้วก็วิวอะพลังล้นหลามเอ้ย อืม อืม เออ เออปุ้มกันเลยทีเดียว ทุกคนอาจจะเห็นว่ามันเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมแต่ในใจผมก็ช่างมันเถอะ และบ้านก็เกิดการระเบิด จิบปุ๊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 บ และเขาก็ได้ตื่นขึ้นมา แล้วเขาก็เห็นว่าบ้านของตัวเองไฟไหม้ แล้วแม่ของเขาก็บอกว่าหนีไป และนั้นก็มีเศษเหล็กชิ้นหนึ่งมาทับแม่ตุยเย่ แวว แวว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 เอาเอาเอาหลงแล้วหลงแล้ว วิววิววิว เอามาทำไม วิ วิวปองตองตางเงี้ยงางเงี้ยงปอง แล้วก็บ้านก็เกิดการระเบิดครั้งใหญ่โป้ แต่ผมขอลดอันนี้ก่อนนะลดอะไรลบดิไม่ใช่ลด อย่างนี้บ้าเอ้ยจะลบไม่ใช่ระบายสี การระเบิดครั้งใหญ่แบบใหญ่มากๆ เท่ากับนิวเคลียร์สองลูกปูมแรงระเบิดทำให้บอกฟักทองแมนนั้นกระเด็นปลิว และเขาก็ได้กระแทกกับพื้นจังๆอ้า ตอนนี้บอกฟักทองแมนตุยเอ้ยไม่ใช่ดิ ดิโตแล้วนะป้องแล้วเขาก็ตัดสรุปไป พอตื่นมาอีกทีบอกฟักทองแมนนั้นนั่นก็เห็นว่าบ้านของตัวเองนั้นเออ ได้ไฟไหม้ไปที่เรียบร้อยแล้ว แล้วก็เกิดการระเบิดแบบต่อเนื่องเลยนะ และ ระเบิดครั้งใหญ่ ก็มาด้วยนะครับ ดูนะครับ โป้ม แล้วก็โป้มโป้มโป้ม โป้ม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  โป้ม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  และแรงระเบิดนั่นเองทำให้เขาสมองเสียงและก็ไอ้ไม่ใช่ดิทำให้เขาเสียงเปลี่ยนไปเอ้ไม่ใช่ดิและเขาก็เจอ เออยาชนิดหนึ่งที่เป็นสี อืมแบบปลาสีนี้ แล้วเขาก็ลองปลาดู จากเสียงแบบผมเนี่ยก็เป็นแบบ ไหนดิ กลายเป็นเสียงแบบที่เราได้ยินแบบ แบบผมจะแค่สิบสี่ แบบปัจจุบันก็คือแบบโอ้สวัสดีครับผมก็มาเล่นเกมดอนะครับก็แบบนี้แหละ แล้วแล้วใครทำบ้านแตกแกใช่ไหมก็ผมโดนแรงระเบิดซัดบ้านกระเด็นเลยปองตองตางเงี้ยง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 างแล้วเขาก็ได้เจอกับบอแตงโมเอ้ยไม่ใช่ดิ บอก เออฟักทองแมนอืมเออหวัดดีหวัดดีครับ โอเคเดี๋ยวฉันช่วยนะนะโอเคครับว่าแล้วไฟที่พลังไฟของเขานั้นก็ลุกทำให้ ให้บอกฟักทองแมนนั้นนั้นโดนเผาเป็นเป็นเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยทุกคนเลยโอ้ขอโทษครับขอโทษ ทำให้บอกฟักทองแมนนั้นตุยเย่เออไม่แกเผลอปล่อยพลังอ่ะแกมีพลังพิเศษด้วยแล้วก็ไม่ไม่บอกตัวไอ้บ้า เอ้ยเฮือ ตึกตึกตึก ตอนนั้นก็คือ คือไอ้เจ้าฟักทองแมนเกิดก่อนทุกคนอีกก็คือมันเป็นหนุ่มแล้ว ก็คือตอนนี้ ตอนเนี้ยตอนเนี้ย ก็คือบอกฟักทองแมนอะอายุประมาณเออยี่สิบ แปดปี แต่ปัจจุบันเขาอายุสามสิบเอ็ดปีแล้วนะ ใช่ใช่ครับ อ้า ตองตาง แล้วเขาก็ได้เออ บินไปดีกว่าไม่อยากเดินนะเขารู้สึกเห็นพลังพิเศษแล้วเขาก็เว้ยตองตางเงี้ยงางเงี้ยงางเงี้ยงางโอ้ยทำไมผมมีพลังแบบนี้ด้วยเออโอ้ย เออเออเออตูตูเออ เออกระเด็นไปไกลเลยเออเฮือเฮือเฮือตองตางเงี้ยงางเงี้ยงางเงี้ยงาง โอ้ผมมีพลังนี้ไหลลองบินเออชืบช้าวิว เฮ้ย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 ใจเย็นเออ เออเออโอ้ยเจ็บเหลือเกินครับเนี่ยบินกลับบ้านนี่โอ้ ขอโทษครับผมจะไปแต่สายตองตางเงี้ยงและเขาก็ได้รู้จักโฆษณาเป็นครั้งแรก ใช่แล้ว และเขาก็ได้เจอกับดาบน้ำแข็งและเขาก็ลองเอามาจิ้มตัวเองเพราะเขามองเห็นมันเป็นยา ฉีกพอเขาจิ้มเข้าไปก็ปรากฏว่าเอ๊ะ ก็ไม่เป็นไรนะ แล้วก็ตอนนั้นบอก แล้วก็เขาก็ได้เจอกับพ่อของบักแตงโมอ้าวละลายไปแล้ว ไม่สิพ่อของบอกไอ้เจ้าไอ้ตัวเนี้ย อ้าวหวัดดีเพื่อน เฮ้ยเดี๋ยวมันต้องมีอะไรโดดเด่นปะพ่อคงบอกไอ้เจ้านี่มันเป็นทหารครับอืมใช่มันเป็นทหารประหาร ทหารดิแล้วเขาก็ นายลองฉีดยานี้หน่อยเออได้เลย ซึ่งไอ้เจ้าตัวนี้มันก็มองเป็นยาเหมือนกัน มันมองไงเป็นยาวะแล้วเขาก็ได้ฉีดไปที่เอาแขนมานี่ นี่ฉีดไปที่แขนแล้วปรากฏว่า ไหนลองจิ้มหน่อยเอ๊ะเฮ้ยเพื่อนนายเป็นไรเปล่า เพื่อน เหือเออตุกแข็งเออเออเหือ โอ้ชิบกายแล้วครับ แล้วแม่ของบอกไอ้เจ้านี่ก็มา เฮ้ยแกแกฆ่าพ่อ เมียของฉันอะไรเมียอะไร สามีของฉันแกไม่รอดแน่เราลองฉีดหน่อย ฮะมันคืออะไรมันคือเข็มฉีดยามันไม่ใช่เข็มฉีดยามันคือดาบอ๋อแต่ผมฉีดไปแล้วนะเออ ไม่นะ อ้า อ้า แล้วอ้า ตองต่างเงี้ยงั้นแล้วไอ้เจ้าตัวที่โตแล้วก็คือไอ้เจ้าแบบปัจจุบันนั่นแหละก็มาเฮ้ยแกฆ่าพ่อแม่ฉันแล้วไงอ่ะอ้า ไอ้แกน้อยเด้อเออแต่ฉันไม่ได้ตั้งใจนะ ไหนอ่ะไม่ได้ตั้งใจแล้วฉันก็เจอเข็มฉีดยาก็แม่ฉันบอกอยู่ว่ามันไม่ใช่เข็มฉีดยามันคือดาบอ้อบ้องหูสักบาทนะมัว ขอบ้องหูจากบาท เออจะได้ทำสมองให้มันดีๆหน่อย เฮ้ยรำคาญเสียงว่ะเฮ้ยใจเย็นโอ้ยเออ เออ ทำไมต้องทำแรงด้วยอ่ะ พูดมาก โอ้ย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 ใครก็ได้ช่วยตัวหน่อยเอ้ยเอ้ย ตุตุย โอ้ขอโทษครับ ไม่คิดว่าไม่ฝันว่ามันจะทำแรงขนาดนี้ครับ แต่เอาไปมามาผมอยากขับรถถังเลยอ่ะ อืมน่ะเราขับรถถังดิเออเออมันก็ไม่มีอะไรนะ เอ้ยเออตองต่างเงี้ยงเงี้ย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 รถพังปิวไปนู่นแล้วครับวิวปอม ปมปมรถถัง โอ้ชิบหายแล้วผมกู้มา แต่ผมไปดวงจันทร์สักหน่อยไม่เป็นไร สามปีต่อมาเขาก็กลับบนโลกแล้วเขาก็ไม่มีอะไรเขาก็ไปเที่ยวดิแมว